คนดูดอก ลำดวนค่ะทุกคนจ๋าดุมนางบานและนางหอมมากทุกคนดู เยอะมากมาย หอมฟุ้งเลยนะคะทุกคน นี่บานแล้วบานแล้ว เห็นไหมจ๊ะนั่นสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายวันนี้จะพามาชม ดอกไม้หอมอีกหนึ่งชนิดนะคะคือดอกลำดวนนะคะทุกคนดอกลำดวนเนี้ยมีลูกให้ทานด้วยนะต้นนี้ต้นนี้ที่อร่อย แต่กินประจำคือต้นนี้นะคะนี่ลูกของ ดอก ช่วงนี้ดอกไม้ออกเยอะมากนะทุกคนเนี่ยดูดอกของเขาบานเวลาบานเขาจะหอมฟุ้งไปทั่วนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ นี่ดอกเขาบานแล้วเริ่มบานแล้วนะคะ หอมมากทุกคนหอมกลางคืนนี่โอ้โห กลิ่นหอมหวน มากมายนี่ต้นนะคะต้นของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่คือต้นนะคะ ต้นเขาจะเป็นร่มเงาดีมากนะคะ เป็นไม้ประดับไม้มงคลค่ะ ลูกก็ทานได้นะคะมีรสชาติออกหวานเปรี้ยวๆนะอันนี้นี่ใช่หมดเลยนะคะทุกคน ใช่หมดเลยนะคะเป็นร่มเงาดีมากนะคะเนี่ย ใบก็จะเขียวสด เป็นแต่กิ่งก้านสาขาสวยมากนะคะทุกคนนะ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีเยอะมากนะคะเยอะมากด้านในนู้นก็มีดอกดอกเต็มไปหมดนะคะ นี่ทางนี้ก็จะเป็นอ่า ดอกอ่า ดอกเอ่อพิกุลนะคะแถวนี้จะเป็นดอกพิกุลหมดเลยกำลังออกเหมือนกันแต่มันแต่ว่ายังไม่บานนะคะ นี่ให้ชมอันนี้ก่อน นี่ค่ะทุกคน วันนี้นางบานแล้วนะคะ นางบานแล้วเย็นเย็นหอมเย็นเย็นเลยนะคะเนี่ย ส่งกลิ่นหอมหวน มากนะคะ พามาชมค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะไม้ประดับไม้มงคลนะคะ เดี๋ยวดอกร่วงปุ๊บก็จะมีลูกขึ้นมาทานให้เราทานนะคะทุกคน แต่ชอบทานเหมือนกันมันจะหวานหวานเปรี้ยวๆนะคะทุกคนลูกของเขาอะ เป็นรูปเป็น พวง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 สวยงามนะคะเดี๋ยวมีรูปมีคลิปนะคะคลิปด้านล่างเลยพาชมค่ะ นี่ใบสวยงามมากใบก็เขียวสดสวยงามแบบนี้เลยนะคะเนี่ยออกดอกเต็มเลยทุกคน นี่ค่ะ ออกดอกทุกต้นเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่บานนะเดี๋ยวจะพาชมวันหลังนะคะวันนี้ชมต้นนี้ไปก่อน นี่ค่ะ หนุนด้านในก็ดกมาก ด้านในก็ดกมากแต่ว่า ยังไม่บานนั่นเองแต่ไปดูมาแล้วนะคะแต่ไปดูทุกต้นแล้วนะคะ นี่ หอมหวนจริงๆ เป็นต้นไม้ที่หอมดอกหอมมากนะคะทุกคน นี่เห็นไหมจ๊ะ พามาชมค่ะ ดอกลำดวน เนี่ย ที่ยังไม่บานก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่เห็นไหม อันบานแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หอมมาก หอมมากมายจริงๆค่ะ หอมมากมายนะจ๊ะ หน้านี้อ่าดอกไม้ออกเยอะมากนะคะทุกคน ดอกไม้ออกเยอะมากค่ะ นู่นเห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมคะ พามาชมค่ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ นี่คือยังไม่บาน สักพักก็จะบาน นี่ที่บานแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่พี่น้องจ้ะ สวยงามค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวพามาชมต้นอื่นอีกนะวันหลังนะคะดอกช่วงนี้ดอกไม้ออกดอกเยอะมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้นะคะ พามาชมค่ะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ